อ่ะ เอา ครับ <laughs> ปลาติดไม่รู้ตัว อ๋อครับ ตัวใหญ่อยู่เด้อ นะ ว่าอยู่ครับ เห็นกระตุกอยู่ตึกตึก ครั้งหนึ่งสองครั้ง นะครับ มาดูผลงานกันครับวันนี้ โอ้ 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 หอย ปลากะแยงโผล่ตัวเดียว ดูสิครับ โอ้ อย่าดิ้น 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 โอ้ อย่าดิ้น โอ้ อย่าดิ้น อย่าดิ้น นะครับ ยังไม่หักเงี่ยง ยังไม่อะไรนะครับเนาะ ตัวเดียวนะครับ จะกลับบ้านก่อนครับ เพราะว่าฝนตกครับ กะบ่เอาอันนั้นนะครับเด้อ บ่เอากลับนำ